วันนี้มาสอบถามความเห็นทุกคนกันหน่อยครับ เกี่ยวกับวรวุฒิสุคุณา อดีตผู้รักษาประตูของชลบุรี เอฟ ซี ที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับคดีเมาแล้วขับ โดยในวันนั้นวรวุฒิก่อเหตุขับรถชนบริเวณเลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และบาดเจ็บอีกหนึ่งราย ซึ่งในระหว่างนี้ครับวรวุฒิได้ถูกประกันตัวออกมาเพื่อต่อสู้คดี โดยหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น วรวุฒิถูกสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ยกเลิกสัญญาเพื่อลงโทษต่อเหตุการณ์ดังกล่าว แต่ล่าสุดครับวรวุฒิสุคุณาก็กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งกับสโมสรพัทยาดอลฟิน ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม โดยเขาเพิ่งลงประเดิมสนามให้กับพัทยาดอลฟินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางสโมสรพัทยาดอลฟินออกมาชี้แจงที่ตัดสินใจเซ็นสัญญากับวรวุฒิเป็นเพราะว่าต้องการให้นักเตะได้ประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัว ส่วนในเรื่องของคดีความครับก็เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย ซึ่งหากมีคำตัดสินจากศาลออกมาอย่างไรครับสโมสรพัทยาก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางการอย่างแน่นอน แต่หลังจากข่าวการหวนคืนสนามของวรวุฒิออกไปครับ ก็มีความคิดเห็นที่ถูกหลายฝ่ายพูดถึงในวงกว้าง และหลายคนก็สอบถามไปถึงความเหมาะสมว่าสมควรให้โอกาสกับวรวุฒิหรือไม่ เพราะกรณีเมาแล้วขับครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่แสดงออกถึงความไม่รับผิดชอบต่อสังคม และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชน โดยแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งครับก็มองว่าหากยังไม่มีคำตัดสิน วรวุฒิก็มีสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัว แต่ในอีกมุมมองหนึ่งครับก็มองว่าสิ่งที่วรวุฒิทำมาก่อนหน้านี้ ดูไม่เหมาะสมและไม่ควรได้รับโอกาส ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย ว่าวรวุฒิควรมีสิทธิ์ได้ลงสนามลงเล่นฟุตบอลหรือไม่